ปั่นเพื่อสุขภาพทางราบริมอ่างตอนนี้ไม่ริมอ่างแล้วนะครับกลับเข้าบ้านแล้ว
ริม ริมป่ายูคา
นี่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 โอ้โหหัวลากปากซอย ลากยันในซอย นางฟ้าเย็นตาโฟ แน่นอนแน่นอนโอ้โหตอนปั่นอยู่ทางหลักนี่เรียกว่าอยู่ท้ายขบวนแล้วนะ พอเข้าซอยปั๊บเธอนำริ้วเลย แน่นอนแน่นอน <laughs> อาคาไป เข้าบ้านเข้าบ้าน สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยานเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่นางฟ้าสุลำดวนขวัญใจโซบโอ้โห คนรักปั่นคนรักสุขภาพเยี่ยมเลยยายจ๋าเยี่ยมเลย นี่นางฟ้า สุกัญญาพัญญายอดกตัญญูของหมอตีเข็มใหญ่ เขาบอก ถ้าอยู่ใกล้เธอต้องบอกว่าหมอตีเข็มใหญ่ไว้ก่อน
ใหญ่จริงค่ะ
เพราะเธอ confirm หลายรอบแล้วแน่นอนแน่นอน <laughs> ส่วนนู่นโอ้โหนางฟ้าสุขสะอาดโอ้โหแถมยังสะอาดด้วยสุขแล้วยังสะอาดโอ้โหนางฟ้ารัชมณีใส่สุเข้าไปเป็นนางฟ้าสุรัชมณีหรือนางฟ้าเย็นตาโฟแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน สุดยอดสุดยอด สุขของเราสุขง่ายๆด้วยจักรยานเข้าบ้านเข้าบ้าน